สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเนาะก็เข้าไปทักทายสอบถามกันได้สำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีบ้านหรือว่า อาจจะพี่ๆเพื่อนเก่าเนาะอาจจะมีบ้านอยู่แล้วบ้านบ้านเก่าเนาะอยากลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับก็แวะเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของค่ำคืนนี้เรามาดูสรุปของเมื่อคืนนี้ก่อนเนาะ วันคืนวันที่สิบสองก่อนนะครับกาชาดผมให้หนึ่งกับเจ็ดนะครับผลที่ออก ศูนย์ สอง หก ห้า สี่นะครับของเรา ไม่มีเนาะหลักสองก็ให้อยู่ครับหนึ่ง สอง เจ็ด สองออกสอง หกเสียดายนะครับแต้มเดียวอีกแล้วนะครับพี่เนาะมาบ่อยแบบเนี้ยแต้มเดียวนะครับ ก็หลุดไปนะครับผม ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับห้า หนึ่ง ไปให้ห้ากับหนึ่งนะครับผลที่ออก ศูนย์ เจ็ด เก้า กับสามห้านะครับพี่ๆของเรา เน้นห้าสี่นะครับก็ออกสามห้านะครับพี่ๆดูดิก็คือแต้มเดียวตลอดเนาะอันนี้เจ็ดสองออกออกสองหก อันนี้ห้าสี่ออกสามห้านะครับ หนึ่งไม่มานะครับหนึ่งไม่มาใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สามห้านะครับผม ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับให้เจ็ดกับหนึ่งรูดหนึ่ง ผลที่ออกนะครับหนึ่ง หนึ่ง สี่กับเจ็ด สามนะครับของเราใครวิ่งรูดที่หนึ่งนะครับเข้าไปที่ หนึ่ง สี่ตรงๆเน้นๆนะครับก็ใครมีโชคก็คอมเมนต์เข้ามาบอกน้องแอดได้เนาะสำหรับดาวโจนส์ปกติ นะครับ ส่วนใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปเจ็ด สามนะครับตัวเจาะไม่มีเนาะให้เจ็ด สี่ออกเจ็ด สามนะครับ ก็ถือว่าดาวโจนส์นะครับก็มาดีนะครับช่วงนี้ ส่วนใครที่ชื่นชอบนะครับคืนนี้ก็ ก่อนจะหยุดสองวันเนาะเสาร์อาทิตย์นั้นหุ้นดาวโจนส์ปกตินั้นหยุดนะครับค่ำคืนนี้ถ้าใครชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับพี่ๆ ของผมนะครับที่คิดคำนวณได้นะครับ ลาวกาชาดนะครับคืนนี้ผม ได้หนึ่ง แล้วก็ห้านะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ อืมจะเขียนหนึ่ง หก หนึ่ง หกนะครับผม สามตัวให้ไปที่ห้า หนึ่ง สองนะครับ อันนี้ลาวกาชาดนะครับพี่พี่ นี่เลยนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ผมได้เลขแปดแล้วก็เลขสี่นะครับผม สายรูดให้ไปที่เลขสี่ แปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้า สี่สาม สี่ห้า สี่เก้านะครับเม็ดเดียวแปดสี่เก้านะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมตัวเน้นตัวเจาะ สี่เก้า สี่สามเนาะแล้วก็แปดเก้านะครับ วันนี้ดาวโจนส์ VIP นะครับส่วนหุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับ ดาวโจนส์ปกติค่ำคืนนี้ผมได้เลขสองแล้วก็เลขเก้านะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเก้า เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าเจ็ด สองห้า สองเจ็ด สองเก้านะครับผมเม็ดเดียวให้ไปที่ สองเก้าเจ็ดนะครับ เก้าเจ็ด เก้าหนึ่งแล้วก็ สองเก้านะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับชื่นชอบในรอบไหนลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีกันทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ